สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แพรจะพาไปตะลุยกิน ยี่สิบเอ็ด ร้านตลาดมิตรมาร์เก็ตใน หนึ่ง วัน ตลาดนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ดอนเมือง แต่อยู่ฝั่งพหลโยธินนะคะ ซึ่งตลาดนะคะจะตั้งอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า บี ที เอส เลยค่ะ สถานีแยกคปอ เดินออกทางออก สาม เดินนิดเดียวก็ถึงตลาดแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครเอารถมาที่จอดรถก็คือมีเยอะมากๆค่ะ โดยในตลาดนี้นะคะ มีทั้งร้านอาหารพร้อมทาน พวกอาหารสดผักผลไม้คือมีครบค่ะ และยังมีพวกอาหารร้านดังนะคะ ร้านไม่ตามกระแสก็มี ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นทางเข้าหน้าตลาดค่ะทุกคน ข้างในนะคะก็จะมีลานจอดรถ ตรงกลางจะเป็นตลาดที่อยู่ในร่มนะคะ อันนี้จะเป็นโซนนั่งทาน ซึ่งเราสามารถซื้ออาหารและมานั่งกินบนโต๊ะได้เลยค่ะ ร้านแรกนะคะ แพรมาจากร้านซอฟไทย เมนูแรกที่สั่งนะคะ เป็นเมนูผัดไทยชาเขียว อยู่ที่จานละ แปดสิบเก้า บาท ซึ่งเขาอ่ะจะเอาเส้นไปผัดกับน้ำชาเขียวค่ะทุกคน เสร็จแล้วเขาก็จะใส่เป็นพวกไข่เต้าหู้กุ้งแห้งถั่วงอกแล้วก็ใบกุ้ยช่ายลงไปนะคะ ซึ่งเมนูเนี้ยข้างบนอ่ะเขาจะใส่เป็นกุ้งมาให้อีกสองตัว จานนี้นะคะ ตอนกินคำแรกอ่ะจะได้กลิ่นหอมชาเขียวที่ตัวเส้นค่ะ รสชาติเส้นนะคะ จะมีความเหนียวนุ่มออกเปรี้ยวหวานค่ะ ที่ร้านเนี่ยเขาจะมีน้ำจิ้มมะขามนะคะ มีความเปรี้ยวเผ็ดหวานมาให้กินตัดกัน ตัวนี้จะทำให้กลิ่นชาเขียวที่ตัวเส้นกลมกล่อมขึ้น เมนูต่อมานะคะ เป็นผัดไทยซาวน้ำ ซึ่งจานนี้เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ร้านเขาจะเอาเส้นไปผัดกับกะทิใส่กับสับปะรดแล้วก็เครื่องปรุงผัดไทยค่ะ รสชาติมันจะมีความเข้มข้นหอมมันกะทินะคะ แต่จะมีความอมเปรี้ยวอมหวานจากสับปะรดที่ใส่มา ซึ่งเส้นเขาผัดออกมาได้เหนียวนุ่มดีเลยค่ะทุกคน ใครที่ชอบผัดไทยเมนูแปลกๆนะคะ ลองไปจัดกันดู ร้านต่อมานะคะ เป็นร้านก๋วยจั๊บนายเล็กอ้วนเยาวราช ชามแรกแพรสั่งเป็นก๋วยจั๊บหมูสับหมูกรอบชามละเจ็ดสิบห้าบาท ส่วนอีกจานนะคะ แพรสั่งเป็นข้าวหมูกรอบจานละแปดสิบเก้าบาท หมูกรอบที่นี่นะคะ จะเป็นแบบมันน้อยหนังกรอบ แล้วก็ราดน้ำราดมาแบบฉ่ำมากค่ะ ส่วนตัวที่เป็นก๋วยจั๊บนะคะ ตัวเส้นก๋วยจั๊บเขาจะลวกใหม่แบบนี้เลยค่ะทุกคน ไม่ได้ลวกทิ้งไว้ผสมกับแป้งมันนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะใส่เป็นหมูสับปั้นก้อน หมูกรอบ แล้วก็จะราดน้ำซุปเป็นก๋วยจั๊บน้ำใสที่มีกลิ่นหอมพริกไทยค่ะ จานข้าวหมูกรอบแพรจะราดพริกซีอิ๊วลงไปนิดนึงนะคะ น้ำราดเขาอ่ะไม่ออกหวานมากค่ะทุกคน หมูกรอบก็คือเนื้อนุ่ม ตัวข้าวก็ไม่แข็ง ส่วนอีกตัวนึงนะคะ เป็นก๋วยจั๊บตัวนี้แพรชอบหมูสับปั้นก้อนมากค่ะทุกคน น้ำซุปเขาจะมีความเผ็ดร้อนหอมพริกไทย รสชาติออกเค็มนำนิดนึงนะคะ ตัวเส้นนุ่มดี กินคู่กับหมูกรอบก็คือเข้ากันค่ะ ร้านต่อมานะคะ เป็นร้านข้าวมันไก่พอเจงกิสข่านนะคะ วันนี้แพรสั่งเป็นข้าวมันยำไก่แซ่บจานละหกสิบห้าบาท ตัวไก่ทอดที่ร้านนะคะ จะเป็นเนื้อส่วนสะโพกค่ะ ทอดมาแบบแป้งกรอบไม่ชุบเกล็ดนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะเอามาปรุงน้ำยำให้แบบนี้เลยค่ะ รสชาตินะคะ มันจะมีความเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานหอมข้าวคั่ว แล้วเขาก็จะยำแบบใส่ผักไม่เยอะเกินไปค่ะ มีต้นหอมผักชีแล้วก็หอมแขก เสร็จแล้วก็จะเอามาราดกับข้าวมันแบบนี้เลยค่ะทุกคน ตัวข้าวมันเขาอาจจะไม่เลี่ยนมากนะคะ ตัวไก่จะมีความนุ่มฉ่ำข้างในค่ะ ถัดมานะคะ แพรเดินมาจัดข้าวกะเพราก้างร้านอาฟูค่ะ ของร้านนี้นะคะ จะมีทั้งข้าวราดแล้วก็ข้าวผัดคลุก ซึ่งแพรสั่งเป็นแบบข้าวราดกะเพราก้างจานละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท เขาใส่ก้างมาประมาณ หก ถึงเจ็ด ตัวค่ะทุกคน โดยเขานะคะจะเอามาผัดกับพวกเครื่องผัดกะเพรานะคะ มีพริกกระเทียมแล้วก็จะใส่เป็นใบกะเพรากับพวกน้ำซอสค่ะ ซึ่งส่วนตัวกั้งตัวไม่ใหญ่มากแต่แพรว่าสดใช้ได้เลยค่ะ เพราะว่ากั้งเขาไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็ไม่เหม็นคาว เสร็จแล้วเขาก็จะเอามาโรยกระเทียมเจียวให้ข้างบน รสชาติผัดกะเพรานะคะ มีความกลมกล่อมออกเค็มๆเผ็ดๆไม่หวานมากค่ะ ส่วนตัวข้าวนุ่มดี และอีกหนึ่งเมนูที่แพรสั่งนะคะ แพรจัดเป็นกระเพาะปลาผัดแห้งจานเนี้ยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท ซึ่งกระเพาะปลาชิ้นใหญ่ให้กุ้งมาสามตัวใหญ่ค่ะ เวลากินจะราดจิ๊กโฉ่วลงไปนิดนึงจะมีรสชาติออกเปรี้ยวๆ ต่อมานะคะเป็นร้านชาบูหม่าล่าเสียบไม้ อยู่ที่ไม้ละสิบสองบาท ถ้าสั่งสิบไม้ได้ฟรีหนึ่งไม้แถมฟรีน้ำซุปนะคะ โดยที่ร้านเขาจะต้มรวมใส่ชามมาให้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มมาให้ด้วย ตัวซุปน้ำดำที่สั่งวันนี้มันจะมีความออกหวานๆกลมกล่อมกลมกล่อมค่ะ ถัดมานะคะเป็นร้านซาลาเปาตั๋วถังซาลาเปาลูกใหญ่นะคะ ลูกละยี่สิบห้าบาท ซึ่งเมนูแรกนะคะสั่งเป็นซาลาเปาไส้สังขยามะพร้าวอ่อนค่ะ ตอนฉีกออกมานะคะ คือเจอเนื้อมะพร้าวเยอะมาก เยอะกว่าสังขยาอีกค่ะทุกคน ตัวแป้งเขาจะเป็นแบบหนานุ่มนะคะ เนื้อมะพร้าวไม่แข็งมาก แล้วไส้ก็ไม่หวานมาก ตอนกัดเข้าไปคือเนื้อมะพร้าวเต็มคำเลยค่ะ ส่วนไส้เผือกเขาก็มีนะคะ ตัวแป้งก็คือหนานุ่มไม่แพ้กันเลยค่ะทุกคน ไส้กวนมาแบบเนียนๆ ถัดมานะคะเป็นร้านปออุบล แพรสั่งเป็นก๋วยจั๊บยวนใส่ไข่ลวก ชามนี้หกสิบห้าบาทนะคะ ซึ่งเครื่องข้างในเขาก็จะมีเส้นก๋วยจั๊บยวน ใส่เป็นไข่ลวกหมูยอแล้วก็กระดูกหมู ข้างบนนะคะจะโรยเป็นหอมเจียวมาให้ เวลากินนะคะแนะนำให้เติมพริกน้ำมันเข้าไปนิดนึงค่ะ ตัวน้ำซุปนะคะแพรไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนอกจากพริกนะคะ รสชาติน้ำซุปนะคะจะมีความออกเค็มๆนัวๆค่ะ ส่วนเส้นก๋วยจั๊บยวนมีความเหนียวนุ่มเด้งดีนะคะ แล้วหมูยอก็คือเนื้อนุ่มๆ ถัดมานะคะเป็นร้านข้าวหมูทอดเจ๊จงค่ะ ร้านนี้จะเป็นข้าวหมูทอดราคาไม่แรงนะคะ ซึ่งที่หน้าร้านเขาก็จะทอดหมูเติมของกันตลอด ซึ่งเขาก็จะมีทั้งหมูทอดสามชั้นทอด ไส้กรอกกุนเชียงหมูยอ ซึ่งวันนี้นะคะแพรสั่งเป็นแบบใส่กล่อง ปกติแบบจานราดข้าวสามสิบสองบาท ถ้าใส่กล่องนะคะ อยู่ที่กล่องละสามสิบเก้าบาท ตัวน้ำจิ้มแจ่วเขาจะมีความเผ็ดเค็มนะคะ แนะนำให้ผสมกับน้ำจิ้มไก่ค่ะ ถัดมาเป็นร้านซ้งเสรีทอง วันนี้แพรมาจัดลูกชิ้นกุ้ง สั่งมาสองขีดนะคะ สองร้อยกรัม หนึ่งร้อยหกสิบบาท เขาจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆมาให้ราดนะคะ ข้างในจะเป็นลูกชิ้นกุ้งเนื้อกุ้งเด้งๆ ข้างนอกกรอบดี ถัดมานะคะเป็นร้านหนูโตโทสเสียบไม้นะคะ วันนี้แพรสั่งเป็นไซส์จัมโบ้ ซึ่งอยู่ที่ไม้ละหกสิบเก้าบาท อารมณ์จะเหมือนกับ French toast ค่ะ ซึ่งเขาจะเอาขนมปังไปชุบกับไข่กับนมนะคะ แล้วก็จะเอาไปย่างบนเนยสดบนกระทะแบบนี้เลยค่ะทุกคน จากนั้นนะเขาก็จะเอาขนมปังนะคะ มาเสียบคั่นกับผลไม้ ซึ่งไม้ที่แพรสั่งเป็นแบบจัมโบ้นะคะ ก็จะมีกล้วยหอม กีวี บลูเบอรี่ แล้วก็สตรอเบอรี่ ข้างบนนะเขาจะโรยเป็นน้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็มีซอสให้เราเลือกหนึ่งอย่าง แพรเลือกเป็นช็อกโกแลตกับคาราเมลค่ะ อันนี้อยู่ที่ไม้ละหกสิบเก้าบาทนะคะ ซึ่งขนมปังเขาจะมีความฉ่ำไข่ฉ่ำนมหอมเนยมากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะเป็นร้านแซ่บสะออนร้อยเอ็ดค่ะ แพรสั่งเป็นตำขนมจีนผักลวก เมนูเนี้ยเขาจะใส่เป็นก้านจองนะคะกะหล่ำปีแล้วก็ผักบุ้งนะคะ เอาไปลวก ซึ่งก้านจองพอลวกแล้วมันจะมีความหวานมันแล้วก็กรอบนุ่มค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็ทำน้ำส้มตำต่อค่ะ ซึ่งใส่พริกแบบสะใจมาก แพรสั่งเป็นแบบเผ็ดนะคะ แล้วน้ำปลาร้าก็คือหอมไม่คาวเลยค่ะทุกคน จากนั้นเขาก็จะใส่เป็นผักลวกตามด้วยเส้นขนมจีน ปกติจานนี้หกสิบ บาทนะคะ แต่วันนี้แพรสั่งเป็นแคบหมูหน้าร้านมาด้วยค่ะ ของที่ร้านเขาเจียวใหม่นะคะ มันจะมีความกรอบฟูค่ะทุกคนไม่เหม็นหืน ซึ่งแพรขอให้พี่เขาคลุกให้เลยนะคะ รสชาติน้ำส้มตำมันจะมีความเปรี้ยวเผ็ดเค็มนัวนะคะ ไม่หวานมาก จานนี้กินคู่กับผักลวกแล้วก็หนังหมูกรอบๆคือฟินมากค่ะทุกคน ร้านต่อมานะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อว่าโบราณหวานใจ วันนี้แพรสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งคลุกโบราณ สั่งเป็นเพิ่มหมูเด้งไข่ลาวานะคะ แปดสิบเก้า บาท ซึ่งร้านเนี้ยเขาให้เส้นคลุกมาเยอะเลยค่ะ แล้วก็จะใส่มาเป็นลูกชิ้นหมูชิ้นนะคะ แล้วก็มีเกี๊ยวกับหมูเด้งไข่ลาวาเยิ้มๆแบบนี้ค่ะ ส่วนอีกชามนึงนะคะ แพรสั่งเป็นเกาเหลาต้มยำหมูสับล้วนชามละเจ็ดสิบเก้า บาท ที่ร้านเขาให้หมูสับมาเยอะดีเลยค่ะทุกคน แล้วก็ใส่ถั่วงอกลวกมาให้เยอะสะใจมากๆนะคะ รสชาติตัวน้ำต้มยำมันจะเป็นแบบต้มยำโบราณใส่ถั่วค่ะ เป็นต้มยำแบบน้ำใสรสชาติมีความเปรี้ยวเผ็ดหวานนะคะ ซึ่งตัวเส้นเล็กคลุกอ่ะเขาคลุกซอสมาได้ทั่วกันดีค่ะ เส้นเหนียวนุ่มให้เส้นมาเยอะ ส่วนไข่ลาวานะคะ ก็คือไข่ข้างในเยิ้มๆเป็นไข่เป็ด ส่วนตัวต้มยำนะคะซดตบท้ายเข้ากันมากๆเลยค่ะทุกคน เจอหมูสับทุกคำที่ตักเลยนะคะ ถัดมานะคะเป็นร้านกรีกโยเกิร์ตค่ะ ชื่อว่าร้านจุธาฟุตนะคะ วันนี้แพรสั่งเป็นสตรอเบอรี่กรีกโยเกิร์ตสั่งแบบหนึ่งสกู๊ปเขาจะได้ผลไม้สามอย่างแล้วก็ซอสหนึ่งรสนะคะ อยู่ที่หกสิบเก้า บาท แพรสั่งเป็นสตรอเบอรี่กรีกโยเกิร์ตค่ะ ส่วนผลไม้นะคะ แพรเลือกเป็นกีวีส้มบลูเบอรี่ค่ะ ตัวกรีกโยเกิร์ตรสชาติหนึบแน่นนะคะ มีความเปรี้ยวอมหวานหอมสตรอเบอรี่ ถัดมานะคะเป็นร้านไอโตเกียวค่ะ วันนี้แพรสั่งเป็นขนมเบื้องนะคะ อยู่ที่ชิ้นละสิบ บาท ที่ร้านเขาจะมีทั้งไส้หวานที่เป็นฝอยทองกับไส้เค็ม ไส้เค็มเขารสจัดดีนะคะ ชิ้นที่แพรกินนะคะจะเป็นไส้หวานนะคะ ตัวนี้มีความแป้งบางกรอบ ตัวครีมขนมเบื้องไม่หวานเลี่ยนค่ะ แล้วฝอยทองก็คือไม่หวานเกินไปนะคะ ต่อมานะคะเป็นร้านมาลินกินเล่น แพรเดินมาเจอคุกกี้สิงคโปร์ค่ะ ชิ้นละห้าบาท เขาจะใส่ไว้ในโหลแบบนี้นะคะ พอเปิดฝาออกมาจะได้กลิ่นหอมควันเทียนเลยค่ะทุกคน ซึ่งคุกกี้จะมีทั้งหมดสี่รสชาตินะคะ มีทั้งเม็ดมะม่วงงาดำแล้วก็แครนเบอรี่ วันนี้แพรจัดมาอย่างละหนึ่งรส เขาจะมีความกรอบร่วนนะคะ แล้วก็มีความออกเค็มๆหวานๆค่ะทุกคน ตัวนี้จะมีความแค้นคอเล็กๆนะคะ แนะนำให้ดื่มน้ำตามค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แพรสั่งเป็นทองม้วนงาดำกับกรอบเค็มมากินเพิ่มนะคะ กล่องละสี่สิบเท่ากัน กรอบเค็มจะมีกลิ่นหอมสามเกลอ ส่วนทองม้วนนะคะ จะมีความหอมมันกะทิแป้งบางกรอบหอมงาดำ ต่อมานะคะ เป็นร้านขนมต้มบ้านของขวัญ ร้านนี้มีทั้งขนมต้มแล้วก็ขนมถ้วย ขนมถ้วยหน้ากะทิมันแตกมันหนามาก ข้างใต้จะเป็นใบเตยผสมกับเนื้อมะพร้าวอ่อน รสชาติมีความหวานมันกล่องละสี่สิบ ส่วนอีกอันนึงนะคะ เป็นขนมต้มชุดละห้าสิบ บาท เป็นมะพร้าวอ่อน ไส้ข้างในจะเป็นมะพร้าวขูดค่ะ มีความหวานพอดี ถัดมานะคะ อยู่ใกล้กันเลย เป็นร้านปังโปรด ขนมปังทุกไส้ สิบห้า บาท เจ็ดชิ้น หนึ่งร้อย นะคะ วันนี้แพรสั่งเป็นไส้หมูหยองน้ำสลัดกับไส้กะหรี่ไก่มาค่ะ ซึ่งตัวแป้งเขาจะมีความเหนียวนุ่มนะคะ ทุกคน ตอนฉีกออกมานะคะ จะเจอไส้ข้างในรสชาติเข้มข้น ส่วนตัวที่เป็นหมูหยองน้ำสลัดนะคะ ให้หมูหยองมาเยอะดีนะคะ น้ำสลัดออกหวานๆมันๆค่ะทุกคน ใครชอบขนมปังลองไปจัดกันดูนะคะและต่อมาเป็นร้านชาชื่อว่าร้านปัจจัยห้า วันนี้แพรสั่งเป็นชาไทยสีดำแก้วละเจ็ดสิบ ซึ่งเขานะคะจะใช้เป็นชาซีลอนผสมกับชาดำค่ะ เมนูนี้แพรว่าสีดูไม่ฉูดฉาดดีค่ะแล้วรสชาติจะมีความออก creamy กลิ่นออกโทนวานิลานิดนึงแต่ไม่หวานเลี่ยนนะคะทุกคน วันนี้แพรกินแบบหวาน ยี่สิบห้า นะคะ คิดว่ากำลังดีเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นร้านพ่อปั้นขนมไทย ซึ่งร้านนี้นะคะก็มีขนมไทยหลายอย่าง เมนูแรกแพรสั่งเป็นขนมต้ม อันนี้กล่องละ สี่สิบ บาทได้ ห้า ลูก ส่วนตัวชอบที่เป็นแป้งข้าวเหนียวดำค่ะทุกคน มันจะมีกลิ่นหอม ข้างในเป็นไส้กระฉีกรสชาติหวานฉ่ำ ส่วนอีกตัวนึงนะคะ เป็นขนมใส่ไส้ชิ้นละ สิบ บาท กะทิข้างนอกนะคะ มีความเค็มหวานกำลังดีค่ะ ไส้ข้างในมีความหนึบๆฉ่ำๆ พวกโซนอาหารสดเขาก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักสดนะคะ แล้วก็มีพวกเนื้อสัตว์รวมทั้งพวกเครื่องปรุง วัตถุดิบเส้นเต้าหู้ลูกชิ้นไส้กรอกถั่วงอกนะคะ มาที่เดียวคือช้อปปิ้งได้ครบเลยค่ะทุกคน พวกโซนผลไม้สดก็มีนะคะ อย่างอันนี้แพรเดินมาเจอร้านเมลอนสุพรรณฟาร์มค่ะ เขาเป็นเมลอนญี่ปุ่นปั่นนะคะ มีให้เลือกหลายเมนู วันนี้แพรสั่งเป็นสูตรสองนะคะ แก้วละเจ็ดสิบ เขาจะใส่เป็นเนื้อเมลอนแบบเพียวๆ เพิ่มเนื้อเมลอนเป็นสองเท่าค่ะทุกคน แล้วน้ำแข็งน้อย ที่สำคัญตัวเนี้ยรสชาติหวานน้อย แล้วก็มีความหอมเมลอนค่ะ ให้ทุกคนดูจำนวนชิ้นคือใส่เนื้อเมลอนมาปั่นเยอะมาก แล้วแก้วก็คือใหญ่ดูดได้แบบสะใจเลยค่ะ ตอนดูดเข้าไปก็คือเหมือนเรากินเนื้อเมลอนแบบเพียวๆเลยทุกคนหอมมาก ส่วนอันนี้นะคะเป็นเนื้อเมลอนแบบพร้อมทานนะคะ มีกล่องเล็ก ห้าสิบ กล่องใหญ่ที่แพรกิน หนึ่งร้อย นะคะ เนื้อเมลอนคือหวานฉ่ำมากค่ะทุกคน อันนี้แพรกัดให้ดูข้างในนะคะ ฉ่ำน้ำสุดๆ ต่อมาเป็นร้านทุเรียนน้องแดงค่ะ ของร้านนี้เป็นทุเรียนแกะพร้อมทานหมอนทองเริ่มต้นขีดละหกสิบ ถ้าเป็นแบบเคลมเนื้อได้ขีดละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไม่ถูกใจเอามาเปลี่ยนได้ค่ะ และยังมีเกรดทำขนมแบบใส่ถาดแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้แพรสั่งเป็นขีดละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พูเนี้ยสี่ขีดอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ เนื้อกรอบนอกนุ่มในเข้มข้นหอมหวานมากๆค่ะทุกคน เป็นตลาดที่ของกินเยอะมากจริงๆค่ะ พิกัดตลาดมิตรมาร์เก็ตดอนเมือง ลองไปเดินกันดูนะคะ